สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็ ผมก็ได้ไปอัดก้านเวฟร้อยเอสมานะครับ ผมก็เลยเอาก้านเก่ามาด้วยนะครับ อาการที่มันดังนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงข้างบนนี้เป็นร่องลึกเลยครับ ผมตั้งวาล์ว ยังไงก็ไม่หาย ติดเครื่องมาดังตลอดเลยนะครับ ดังกาวเลย อันนี้ก็เพิ่งอัดเสร็จมานะครับ นะครับ โยกซ้ายขวานี่แน่นเลยนะครับ ไม่มีคอนเลย อันนี้ผมก็ลูกปืนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พอดี ไม่ลูกปืนไม่แตก อันนี้ก็ผมไม่รู้ว่าก้านแท้หรือเปล่านะครับ แต่มันมีตัว บี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รหัสมันนะครับ เค เอฟ เอ็ม สิบ อันนี้ก็จะเป็น เค เอฟ เอ็ม สิบหก นะครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบเครื่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ